ครับ เสร็จแล้วเลยครับเนี่ย อันนี้คือลาบตับขมนะครับ ตับขม ลาบตับขมนะครับ แล้วเนี่ย ครับ ลาบตับขมบ้านเฮา แซ่บๆ มีผักบัวครับ ผักอีเลิดนะครับ ผักอีเลิดบ้านเฮา ผักอีเลิด แล้วก็ผักกอกครับ ผักกอกบ้านเฮาครับ ผักกอกครับ เอา สิกินได้เลยครับพี่น้อง บาดเนี่ย มา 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 มากินนำกันบาดเนี่ย ครับ ใส่พริกลูกโดด บ้านเฮาเอิ้นลูกโดด จักสามสี่ลูกนะครับ นี่ครับ อันนี้ซอย อันนี้ซอยห่างครับ ซอยห่าง คูคะน้าครับ อันนี้ก็เด็ดผักสะระแหน่เฮา ผักหอม ผักหอมบ้านเฮา โปะหน้าจักหน่อยมันจะแซ่บนะครับ กินแซ่บๆ นัวๆ บ่ต้องคิดหลายครับพี่น้อง กินแค่อิ่มนะครับ เอาแค่อิ่มก็พอนะครับเนาะ ปรุงสู่พี่น้องเฮากิน วันนี้เมนูมื้อเที่ยงครับ ของหนุ่มใหญ่เมืองตระการ คือซอยจุ๊ ห่าง คูคะน้า แล้วก็ลาบตับพี่น้อง อันนี้ผักกาดครับ ผักกาดห่อ บ้านเฮาครับ เอิ้นผักกาดห่อ ผักอีเลิดนะครับ แล้วก็ผักกอกอ่อนนะครับ แล้วพี่น้องกินได้แล้วบาดนี้ กินแล้ว หิวแล้ว หิวแล้ว เที่ยงครึ่งแล้ว อ้าว พันสามสิบกลีบ พี่น้อง พันสามสิบกลีบนะครับ แล้วก็คูคะน้า คูคะน้าพี่น้อง ไปจุแจ่ว แจ่วดี แจ่วเพี้ยนะครับ ขมๆ นะครับเนี่ย แจ่วดี แจ่วเพี้ยขมๆ แซ่บครับ แซ่บครับ แซ่บ พริกหลอ พริกหลอครับ พริกหลอเนี่ยครับ พริกหลอ บ่มีพริกลูกโดดนะครับเนี่ย ลูกโดดพันเข้าไปครับ กินให้มันแซ่บนะครับ ลูกโดดครับ ครับ นี่พี่น้อง ตับครับ ลาบตับครับนี่ ลาบตับ โอ้ย มักคัก หนุ่มใหญ่เมืองอุบลนี่มักแฮงแบบนี้ 30 กีบครับพี่น้อง นี่ 30 กีบครับ 30 กีบ ซอยจุ๊ 30 กีบ ซอยจุ๊ แจ่วขมๆ กินแบบแซ่บเลยครับพี่น้อง แต่ว่าเชิญชวนพี่น้องมากินนำกันเนี่ย โดนๆ มากินทีหนึ่งนะครับ 30 กีบครับ แล้วก็เอามาพันใส่กับผักกาดห่อบ้านเฮานี่ล่ะ แล้วใบกอกนาครับ แบบสุดยอดเลยครับพี่น้อง กินมื้อนี้ก็มื้อแลงก็กินข้าวบ่ได้แล้วครับเนี่ย แบบเนี้ย ลูกโดดครับ ลูกโดด ลูกโดดต้องกินเป็นลูกครับ มันจั่งแซ่บ ลาบตับหวาน อาหารโปรดของหนุ่มใหญ่เมืองตระการ อาหารตับหวานครับ แซ่บๆ พี่น้อง โอ้ แซ่บคักครับ แซ่บคัก แซ่บคัก เอาไว้มื้อหน้า หนุ่มใหญ่เมืองตระการสิพาพี่น้องมากินลาบครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากินลาบตับกับซอยจุ๊นะครับ ครับ 30 กีบกับผู้คนหน้าครับ จิ้มแจ่วขมนะครับ เพี้ยขม จิ้มเพี้ยพวกจุ๊เนี่ยนะครับ 30 กีบครับ 30 กีบกับผู้คนหน้า ครับ สุดยอดครับ สุดยอด แซ่บ แค่พออิ่มครับ แค่พออิ่ม แค่พออิ่ม แซ่บ แค่พออิ่ม ครับ ตับหวานนี่สุดยอดพี่น้อง ตับหวานนี่ โอ้ มักครับ มักตับหวานเนี่ย บำรุงร่างกายครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ โอ้ย เบิดแล้วพี่น้อง บาดนี้เหลือแต่คำสุดท้ายแล้วเนี่ย เบิดแล้ว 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 คำนี้คำน้อยตัวนี้ พี่น้อง คำน้อยเนาะ สุดยอดพี่น้อง แซ่บหลาย โอ้ย นี่คำสุดท้ายแล้วนี่ อิ่มแล้วประมาณนี้ เบิดพอดีเลย ลาบตับ ครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าสิมาเฮ็ดสู่พี่น้องกินใหม่นะครับ 30 กลีบ ใส่แจ่วจุ๊ขมๆ อ่ำลำ อ่ำลำ หน่อยใหญ่ๆ เอาเนาะ ทานอีก แซ่บ คลิปต่อไปหนุ่มใหญ่เมืองตระการเนี่ยสิพาพี่น้องมากินตำบักถั่วครับ ตำบักถั่ว แล้วก็ปิ้งปลานาง ปลาสร้อย ปลาสร้อยโมกบ้านเฮา แล้วก็ปิ้งปลากด แล้วก็สิมาเฮ็ดสู่พี่น้องกินแซ่บๆ ครับพี่น้อง อันนี้คลิปแรกครับพี่น้องเด้อ สิมาเฮ็ดสู่พี่น้องกินเนี่ยครับ คลิปแรกก็ โอ้ แซ่บครับ กินหมดเลยครับ เกลี้ยงตับเลยครับเนี่ย ลาบเนี่ย ครับ ครับ เอาแล้วโอกาสหน้า เดี๋ยวสิมาเฮ็ดเป็นพวกส้มตำ พวกปลา พวกหยังบ้านเฮาเนี่ย สู่พี่น้องกินครับ คลิปนี้ก็ถือโอกาสสวัสดีกราบลาแล้วครับเด้อครับ สวัสดีครับ หนุ่มใหญ่เมืองตระการครับ